วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศูนย์บัญชาการบริหารการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นาราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานศูนย์บริหารการจัดการวัคซีน ประชุมร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และหารือแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยวันนี้ในที่ประชุมได้เน้นย้ำให้ศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอทุกแห่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนก่อนหลังจากนั้นจะได้เป็นการผ่อนคลายให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไป ตามนโยบายของรัฐที่ได้กำหนดไว้ ในส่วนศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอใดที่ยังคงค้างการฉีดหรือยังมีการฉีดไม่ได้ตามเป้าที่วางแผนไว้ให้เร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันอาทิตย์นี้เพื่อจะได้มีการบริหารจัดการวัคซีนล็อตใหม่ที่ได้รับการจัดสรรมาจากส่วนกลางกระจายไปยังทุกอำเภออย่างทั่วถึง ทั้งนี้หากศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอใดประสงค์ต้องการจะขอรับการจัดสรรวัคซีนเพิ่มให้แจ้งมายังศูนย์บริหารการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับการจัดสรรต่อไป นอกจากนี้ยังมีการหารือในเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการ Charming เชียงใหม่ โดยจังหวัดเชียงใหม่มีสี่อำเภอที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการคืออำเภอเมืองเชียงใหม่ แม่ริม แม่แตง และดอยเต่า ทั้งนี้ให้ทางอำเภอได้ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รำลึกครบสองปีหมีแพนด้าช่วงช่วงจากไปกับความทรงจำที่ดีถึงหมีแพนด้าเพศผู้ตัวแรกของไทย หน้ารูปปั้นหมีแพนด้าด้านหน้าทางขึ้นส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บริหารได้ให้การต้อนรับ นายอูจื้ออู่ กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ ที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมรำลึกครบรอบ สอง ปีหมีแพนด้าช่วงช่วงที่จากไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสนี้ทางกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ และผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บริหารสวนสัตว์เชียงใหม่ รวมถึงทีมพี่เลี้ยงหมีแพนด้า ได้ร่วมกันยืนไว้อาลัย พร้อมนำช่อดอกไม้สดวางเพื่อรำลึกถึงหมีแพนด้าช่วงช่วง ณ บริเวณรูปปั้นหมีแพนด้า ด้านหน้าทางขึ้น ส่วนจัดแสดงหมีแพนด้า ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดซุ้มภาพในอิริยาบถต่างๆของหมีแพนด้าช่วงๆ ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่อยู่ในไทย ได้สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ ได้ยิ้มสนุกและมีความสุขทุกครั้งที่มาเยี่ยมชมหมีแพนด้า ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ วันนี้แม้ช่วงๆหมีแพนด้าเพศผู้ทูตสันถวไมตรีไทยจีนจะจากไปแล้ว แต่เรื่องราวต่างๆของหมีแพนด้าช่วงๆจะยังคงอยู่ในใจและอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไป สำหรับหมีแพนด้าช่วงๆมาอยู่ประเทศไทยที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กับหมีแพนด้าหลินหุ้ย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ตกลูกน้อยออกมาเป็นหมีแพนด้าหลินปิง ขณะนี้ได้เดินทางไปอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนตามสัญญาข้อตกลงระหว่างกัน ปัจจุบันประเทศไทยได้หมีแพนด้าจำนวนหนึ่งตัว คือหลินหุ้ย ปัจจุบันอายุเกือบ ยี่สิบ ปี และมีสุขภาพดี มีความสุขกับการเลี้ยงดูที่เป็นมาตรฐานที่ทางจีนกำหนด